สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ Channel ลองดูซี่ by Pacho Channel ที่จะนำพาทุกคนไปสู่ความสนุกความฟินกับ Series และภาพยนตร์เกาหลีหลากหลายแนวที่ไม่ควรพลาด รวมไปถึงการอัปเดตแวดวง Series เรื่องใหม่ที่จะทำให้คุณไม่ตกเทรนด์ค่ะ วันนี้มาพบกับ Series เรื่องใหม่ประจำเดือนกันยายนเป็นเรื่องที่ แปด กันแล้วนะคะ เรื่องนี้เป็นผลงานชิ้นใหม่ของไอดอลหนุ่มสุดหล่อยุคซองแจหนึ่งในสมาชิกบอยแบนด์วง บี ทู บี ที่ควงคู่มากับไอดอลสาวชองแชยอน อดีตหนึ่งในสมาชิกเกิร์ลกรุ๊ปวงไดอา ใครที่เป็นแฟนคลับของสองคนนี้ตั้งตารอรับชมกันได้เลยค่ะ หายคิดถึงกันอย่างแน่นอน ว่าแต่จะเป็นเรื่องอะไรแนวไหนนั้นเราไปรับชมพร้อมกันได้เลยค่ะ Let's see Series เรื่องนี้มีชื่อว่า The Golden Spoon แนวของเรื่องคือดราม่าแฟนตาซีค่ะ ก่อนอื่นเราไปฟังเรื่องย่อกันก่อนนะคะ เรื่องมีอยู่ว่าพระเอกเป็นนักเรียนชั้นมัธยมปลายของโรงเรียนแห่งหนึ่ง เขาเติบโตมาจากครอบครัวที่มีฐานะยากจน ถึงแม้ว่าจะมีความรักความอบอุ่นจากพ่อแม่มากแค่ไหนก็ตาม แต่ตัวเขาเองกลับเกลียดการใช้ชีวิตแบบที่เป็นอยู่ในทุกวันนี้ เพราะมันได้ตัดโอกาสหลายๆอย่างเพียงเพราะคำว่าไม่มีเงินออกจากชีวิตของเขา เขาจึงต้องทำงานพาร์ทไทม์และเรียนหนังสือไปด้วย อยู่มาวันหนึ่งเขาได้พบกับหญิงชราโดยบังเอิญ ซึ่งหญิงชราคนนี้ได้เสนอขายช้อนทองคำให้กับเขาในราคาย่อมเยา โดยเธอได้โปรยคำโฆษณาชวนเชื่อไว้ว่า ถ้าพระเอกซื้อช้อนทองคำของเธอไปมันจะสามารถเปลี่ยนชีวิตของเขากับเพื่อนที่มีฐานะทางครอบครัวที่ร่ำรวยได้ ถึงแม้ไม่อยากจะเชื่อก็ตาม แต่เขากลับตัดสินใจซื้อช้อนทองคำจากหญิงชราคนนั้นมาจนได้ สุดท้ายแล้วพระเอกจะสามารถเปลี่ยนชีวิตจากคนยากจนกลายเป็นมหาเศรษฐีด้วยช้อนทองคำคันนี้ได้หรือไม่ เขาจะต้องเจอกับปัญหาและอุปสรรคใดๆอีก แล้วหญิงชราคนที่เสนอขายช้อนทองคำให้เขานั้นเป็นใคร เราไปร่วมกันหาคำตอบทั้งหมดนี้ได้จากใน Series เลยค่ะ สำหรับนักแสดงนำของ Series เรื่องนี้นะคะ คนที่หนึ่งค่ะ ซองแจ บี ทู บี รับบทพระเอกของเรื่อง นักเรียนชั้นมัธยมปลายที่มีสมองอันชาญฉลาด แต่เขากลับเกิดมาจากครอบครัวที่มีฐานะยากจน มันจึงทำให้เขาต้องดิ้นรนทำงานหาเงิน พร้อมกับเรียนหนังสือไปด้วย เขาเกลียดความยากจนที่มันตัดโอกาสหลายๆอย่างในชีวิตไป วันหนึ่งเขาได้พบกับหญิงชราโดยบังเอิญ หญิงชราคนนี้ได้เสนอขายช้อนทองคำให้เขาหนึ่งคัน นี่คือจุดเปลี่ยนที่ทำให้ชีวิตของเขานั้นไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ผลงานที่ผ่านมาของเขาคือ Series เรื่อง Mystic Pop Up Bar มนมายานะราลับแลในปี สองพันยี่สิบ ผลงาน Series เรื่องล่าสุด เขารับบทเป็นหนึ่งในนักแสดงนำของเรื่องร่วมแสดงกับนางเอกรุ่นพี่ฮวังจองอึม เชวอนยอง และทีมนักแสดงสมทบอีกหลายท่านค่ะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับชายหนุ่มคนหนึ่งผู้มีความสามารถพิเศษเฉพาะตัว เริ่มทำงานกับเจ้าของบาร์เก่าแก่อายุหลายร้อยปี ที่รับสะสางปัญหาคาใจให้กับเหล่าบรรดาลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการด้วยการไปเข้าฝันค่ะสำหรับข้อมูลเพิ่มเติมของ Series เรื่องนี้เดี๋ยวป้าจะแปะลิงก์คลิปแนะนำ Series ไว้ให้ด้านบนนะคะ สามารถกดเข้าไปรับชมกันได้เลยค่ะ คนที่สองค่ะ อีจงวอน รับบททายาทมหาเศรษฐีจากตระกูลในเครือโดชินกรุ๊ป เขาเป็นนักเรียนชั้นมัธยมปลายที่เรียกได้ว่าเกิดมาบนกองเงินกองทองของจริง แถมจะไม่รู้จักกับคำว่ายากลำบากเลย แต่แล้วชีวิตของเขาต้องเปลี่ยนไปอย่างไม่คาดคิดเมื่อได้ไปเกี่ยวข้องกับพระเอกค่ะ คนที่สามค่ะ ชองแชยอน รับบทลูกสาวตระกูลเศรษฐีที่ร่ำรวย เธอเป็นคนฉลาดและมีรูปลักษณ์ภายนอกที่งดงามค่ะ คนที่สี่ค่ะ ยอนอู รับบทหญิงสาวที่มาจากครอบครัวฐานะปานกลาง เป็นคนที่มีรูปลักษณ์ภายนอกน่ารักและมีความกล้าหาญ แต่เหมือนว่าเธอกำลังปกปิดบางสิ่งบางอย่างไว้อยู่ค่ะ Series เรื่องนี้ดัดแปลงมาจากเว็บตูนในชื่อเดียวกันเป็นผลงานของ เอส ดี ที เผยแพร่บน Naver โดยได้ซงฮยอนอุกมานั่งแท่นเป็นผู้กำกับของเรื่อง ซึ่งเขาเคยฝากฝีมือมาแล้วกับ Series สุดโด่งดังอย่างเรื่อง The King Affection ราชันผู้งดงามในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ร่วมกับผู้เขียนบทถึงสองท่านด้วยกันนั่นก็คือยุนอึนกยองและคิมอึนฮีค่ะ ซึ่งผลงานที่ผ่านมาของนักเขียนคิมอึนฮีที่โด่งดังและเรารู้จักกันดีคือเรื่อง Ghost Doctor ผีหมอหมอผีในปี สองพันยี่สิบสอง ถือว่าเป็นการรวมตัวกันของคนเบื้องหลังที่มีคุณภาพมากๆทีมหนึ่งเลยก็ว่าได้ค่ะ มันเป็นตัวการันตีให้เราอุ่นใจได้ว่าจะต้องออกมาดีแน่ๆ นอกจากนี้ยังได้รับการคาดหวังจากแฟนๆ Kpop และแฟนๆ Series ด้วยเช่นกัน พล็อตของเรื่องมีความน่าติดตามน่าดูสูงมาก เพราะมีความแฟนตาซี มีการสลับร่างกันของตัวละคร ถ้าทำเงื่อนไขบางอย่างสำเร็จ แต่สิ่งที่ได้มามันไม่ได้มาง่ายๆ ดังคำกล่าวที่ว่าของฟรีไม่มีในโลก มันจะต้องแลกมาด้วยบางสิ่งบางอย่าง และอาจจะทำให้เกิดผลกระทบกับตัวละครนั้นๆได้ นี่คือสิ่งที่ Series ต้องการสอนคนดูอย่างเรา ให้ข้อคิดเตือนสติก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรลงไปว่ามันคุ้มค่าหรือไม่เราอาจจะคิดว่าชีวิตของเราในตอนนี้ไม่ดีเลย เราอยากจะมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น แต่เมื่อเราได้ใช้ชีวิตที่ร่ำรวยตามความปรารถนา เราเองจะมีความสุขแบบที่เราต้องการจริงหรือเปล่า บางอย่างในข้อเสียมันก็มีข้อดีอยู่ เราพร้อมที่จะแลกหรือไม่ และวลีที่ว่าอะไรคือสิ่งที่นำมาซึ่งความสุขกันแน่ระหว่างเงินกับครอบครัว มันคือพอยต์หลักของเรื่องเลยค่ะ ต้องมารอลุ้นกันว่าพระเอกจะตัดสินใจอย่างไรกับเรื่องแฟนตาซีเหล่านี้แน่นอนว่าเขาเลือกที่จะใช้ความวิเศษของช้อนทองคำนี้ทำให้เขากลายเป็นทายาทเศรษฐี แต่หลังจากนี้ล่ะเขาจะได้เรียนรู้อะไรบ้าง และเขาคิดถูกหรือผิด เราคงต้องไปพิสูจน์ด้วยตากันเองแล้วล่ะค่ะ ทางด้านผู้สร้างเองยังกล่าวชมซองแจไว้ว่าไม่เพียงแต่เขาจะประสบความสำเร็จในการจับภาพอารมณ์ภายในอันหลากหลายที่สัมผัสได้จากตัวละครของอีซึงชอนในขณะที่เขาไล่ตามเงินและความทะเยอทะยาน แต่การแสดงที่หลงใหลของเขายังส่องประกายในขณะที่กำลังหมกมุ่นอยู่กับตัวละครในทุกช่วงเวลา โปรดจับตาดูข้อความสำคัญที่ส่งผ่านการแสดงของตัวละครอีซึงชอนจากซองแจด้วยนะคะ เรื่องนี้เหมือนเป็นการรวมตัวกันของเหล่าไอดอลย่อยๆอยู่เหมือนกัน นอกจากพระเอกกับชองแชยอนแล้วยังมีอดีตไอดอลสาวหนึ่งในสมาชิกเกิร์ลกรุ๊ปวงโมโมแลนด์อย่างยอนอูมาร่วมแสดงด้วยค่ะ และนี่คือผลงานชิ้นแรกในรอบ สอง ปีของซองแจหลังจากที่ปลดประจำการทหารมา ใครที่เป็นแฟนคลับของหนุ่มคนนี้หายคิดถึงเขากันอย่างแน่นอนค่ะ ห้ามพลาดกันนะคะ โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนที่ผ่านมาเรื่องนี้ได้ออนแอร์ อี พี หนึ่ง ไปสามารถกวาดเรตติ้งทั่วประเทศได้ถึง ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็นรองแค่เรื่อง One Dollar Lawyer ที่เฮียนำกุงมินแสดงนำกวาดไปได้ถึง แปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นี่เป็นการเปิดศึกชิงเรตติ้งของ Series ออนแอร์ทุกๆวันศุกร์และเสาร์ล็อตใหม่อย่างแท้จริง สุดท้ายแล้วเรื่องราวทั้งหมดจะจบลงอย่างไร พระเอกจะสมหวังดังปรารถนาจากช้อนทองคำหรือไม่ เราไปติดตามรับชมกันได้ทุกวันศุกร์และเสาร์ทางช่อง เอ็ม บี ซี ออนแอร์ อี พี หนึ่ง เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนที่ผ่านมา มีทั้งสิ้น สิบหก อี พี ปัจจุบันออนแอร์ถึง อี พี ที่สอง ต่อจากเรื่อง Big Mouth และสามารถรับชมย้อนหลังได้ทางแอปพลิเคชัน Disney Plus Hotstar ค่ะ มาถึงช่วงสุดท้ายของ อี พี นี้แล้วนะคะ ถ้าดู Series จบแล้วไม่รู้จะดูเรื่องไหนต่อ อย่าลืม Channel ลองดูซี่ by Pacho นะคะ คัดสรร Series ดีๆส่งถึงมือคุณ และอัปเดตซีรี่ย์เกาหลีใหม่ๆให้ทุกคนไม่ตกเทรนด์ ป้าฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งกรุ้งกิ้งกุ้งกริ้งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการรับชม การกดติดตามและคอมเมนต์นะคะ สำหรับใครที่มีข้อมูลเกี่ยวกับ Series อยากจะแชร์อยากจะบอกต่อมาเม้นคุยกันกับป้าใต้ล่างได้เลยค่ะ วันนี้ป้าขอลาไปก่อนพบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ